เขาคนนั้นจะติดต่อมาหาคุณหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ พบกับแม่วิชวิตนะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มีโอกาสตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ คนเกิดอยู่ในวันที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ คนเกิดอยู่ในวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ สามสิบสาม ยี่สิบสามค่ะ เมษสิงห์ธนูค่ะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ห้าสิบห้า ยี่สิบห้านะคะ แล้วก็พฤษภกันมังกรนั่นเองนะจ๊ะ วันเกิดคุณหรือวันเกิดเขาก็ดูได้นะคะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ไม่มีก็จะตรงแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกนะ ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ดวงของคุณผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ จะเป็นดวงรวมเนาะ อ่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกดหน้าแม่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่าหาหาดูนะคะ แม่จะตอบภายในหนึ่งวันสำหรับคิวปกตินะคะ ส่วนคิวด่วนนะ แม่จะตอบภายใน อ่า หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยเนาะ มีหลากหลายราคานะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขามีโอกาสที่จะทักมาหาคุณก่อนไหมนะ สับแบบสดๆเลยนะคะ ใบแรกนะคะได้ โอ้ Ten of Cups นะคะ King of Cups ค่ะ Ace of Swords นะคะ Six of Pentacles นะคะ และใบสุดท้ายได้ Seven of Cups นะคะ อ่ะ มาลุ้นดูใต้สำรับได้อะไรเอ่ย ได้สำรับได้ Queen of Swords นะจ๊ะ อ่ะ หมายความว่ายังไงคะแม่ ถ้าเกิดคนเขาอ่านไพ่ออกอะเขารู้แล้วเนาะ อ่ะ Ten of Cups เนี่ย อันนี้คือสถานการณ์ทั่วไปนะ คือเขาอะก็ยังมีคุณอยู่ในใจนะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญ ประหนึ่งเป็นคนในครอบครัวของเขาเลยนะ ตัวเขาเมื่อก่อนนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี แต่เขาอาจจะแสดงออกอะไรช้าๆนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี้ยคุณอะอาจจะไปบอกกับเขานะคะ หรือว่าไปคาดคั้นอะไรสักอย่างกับเขา เช่น ถ้าคุณยังไม่ได้สถานะ คุณอาจจะคาดคั้นสถานะ หากคุณได้สถานะแล้วนะคะ คุณอาจจะคาดคั้นเรื่องเกี่ยวกับการไปเปิดตัว หรือการนำตัวคุณเข้าไป เอ่อ อยู่กับคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งแบบมั่นหมายแต่งงานเนาะ อ่ะ อาจจะมีคำพูดอะไรแบบนี้นะคะ สื่อถึงการวางอนาคต ซึ่งตัวเขาเป็นคนที่ทำอะไรชักช้าไง เขามีความรักให้กับคุณเต็มเปี่ยมนะคะ แต่เขาคิดว่าตัวเขาเองอาจจะทำอะไรช้าเกินไป ไม่ได้ดั่งใจคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ สู้ปล่อยคุณไปเจอคนใหม่จะดีกว่า เออ อันนี้คือความคิดเขานะ มันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ทำให้คุณกับเขานะคะ เงียบๆ หายๆกันไปนะคะ และคุณกำลังรอคอยให้เขาทักมาหาคุณ ถามว่ามีโอกาสได้ทักไหม มาดูใบต่อไปนะคะ Six of Pentacles นะ หากคุณนะคะ เคยดูแลเอาใจใส่เขา ตอบเขาตรงเวลาตอบเขาเร็วนะคะ มาตลอดเลย แน่นอนว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ หลังจากสัปดาห์ที่สามนะคะ เป็นต้นไป ไปลุ้นเอานะคะ มีโอกาสสูงที่เขาจะทักมาหาคุณค่ะ ทักมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกับคุณ แต่ในกรณีที่แบบคุณก็เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยได้ทักเขาไปเท่าไหร่นะคะ อ่า พี่ไพ่อะเขาบอกว่าอาจจะต้องไปรอนู่นเลยนะ เดือนกรกฎาคมนะคะ รอบแรก ส่วนรอบที่สองนะคะ แบบ Final Call นะคะ จะอยู่ในช่วงเดือน อ่า พฤศจิกา พฤศจิกายนนะจ๊ะ ที่เขามีโอกาสจะทักมาหาคุณ อ่ะ แล้วขอดูก่อนนะคะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เขามีแค่คุณคนเดียวหรือเปล่า อันนี้เป็นข้อสองที่แม่แถมให้นะ อ่ะ มาดูกันระหว่างที่สับไพ่นะคะ ใครอยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่ อยากจะเจาะใจเขานะคะนะ ถามตัวคุณเองได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณสามารถที่จะลงเรียนกับแม่ได้นะคะ หากคุณเป็นหมอดูแล้วอ่านไพ่ออกนะคะ คุณจะถามกี่คำถามเป็นร้อยเป็นพันคำถาม คุณก็สามารถที่จะถามได้ค่ะ จะมีการเรียนแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ เรียนสดนะ กับเรียนแห้งนะคะ เรียนสดนะคะ ก็จะเรียนกับแม่วิดีโอคอลหาแม่ได้นะคะ พูดคุยกันโทรศัพท์หากันได้นะคะ แล้วก็ใช้เวลาเรียนด้วยกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณอ่ะสิบนะคะ ถึงสิบห้าชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ว่าคุณ คุณเรียนจบเป็นเร็วหรือเป็นช้านั่นเองนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นช้ายังแบบไม่ได้สักทีแม่ก็จะแถมให้นะคะ ก็จะแบบเรียนจนกว่าจะหนำใจนะ ส่วนในกรณีกรณีหนึ่งนะคะ สำหรับหนูแบบอยากจะเรียน อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องโทรหาแม่ก็ได้ค่ะ เพราะบางทีแบบหนูว่างไม่ตรงกันกับแม่ แม่มีคอร์สอื่นไหม แม่มีแบบแห้งนะคะ แบบแห้งก็คือแม่จะอัดวิดีโอทิ้งเอาไว้ให้นะคะ แล้วคุณก็จะได้วิดีโอและ พี ดี เอฟ ไฟล์เอาไปเรียนรู้เอง แต่คุณสามารถที่จะทักมาขอข้อสอบได้นะคะ ขอแบบฝึกหัดได้อยู่ตลอดนะคะ นะ ใบอันนี้นะคะ แบบแห้งนะ อยู่ที่ประมาณสองใบเทาค่ะ สองใบเทา แต่พิเศษนะคะ สำหรับดาวย้ายในช่วงนี้นะ บุคคลที่สามารถจะเรียนรู้ได้ค่อนข้างไวในช่วงนี้ ได้แก่ตุลนะคะ มังกร กุมนะคะ ที่สามารถเรียนรู้ได้ค่อนข้างไว แม่ก็เลยจะให้ในราคาพิเศษไม่ถึงสองใบเทานะ สำหรับแห้งนะคะ สำหรับการเรียนแห้งนะ อัดวิดีโอทิ้งไว้ รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะคะ ทักมาถามได้นะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเขามีแค่คุณคนเดียวในความสัมพันธ์หรือเปล่าเนาะ King of Pentacles Justice นะคะ Six of Pentacles อ่า Ten of Cups นะคะ Six of Cups นะ หากคุณเป็นคนที่มีรักต่างวัยนะคะ คุณอายุน้อยกว่าเขามากๆ หรือว่าอายุมากกว่าเขามากๆ มากขนาดไหนแม่ ห้า ปีนี่ก็ถือว่ามากแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ มีสิทธิ์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เขาจะไม่ได้นอกใจคุณ จะมีแค่คุณคนเดียวนะคะ และอีกในกรณีหนึ่งก็คือคุณกับเขานะคะ คุยกันนะคะ มาเกิน หก เดือนแล้วนะ เขาจะมีแค่คุณคนเดียวในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาไม่ได้มีคนอื่นค่ะ เขาค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์จริงใจนะคะ สิ่งที่เขาสนใจนะคะ มากๆเลยในตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินนะคะ รองลงมาก็คือคนในครอบครัวของเขา เพราะฉะนั้นน่ะสบายใจเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะ ส่วนใครที่ชอบคำทำนายนี้นะคะ เคลมคำทำนายและพิมพ์คำว่าวิทวิทได้เลยจ้ะ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะอ่ะมาติดขนตาวาซาโดนะคะ เธอคือดีมาก กดในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ ติดค่อนข้างที่จะง่ายนะ อ่ะดู อ่ะ ลัคนาราศีนะคะ ที่ถูกต้องนะคะ และมีโอกาสตรง เก้าสิบ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีดังต่อไปนี้นะคะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ คนเกิด สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ พฤษภกันมังกร เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิด สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ หากใช่ไปต่อได้เลยนะ เข้าหัวข้อกันเลยก็ได้นะคะ ว่าเขาคนนี้เนี่ยมีความรู้สึกคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ เขาเป็นใครคะแม่ เขาเป็นใครก็ได้นะคะ ที่คุณรู้จักเขาแล้วเคยเจอกันตัวเป็นๆนะจ๊ะนะ ใครชอบขนตาชนะกดในตะกร้าได้เลยนะ เบอร์เหรอ ที่จำได้นะ น่าจะเป็นเบอร์สิบ เท่าไหร่ สิบสี่ นะคะ เบอร์สิบสี่ นะจ๊ะ ไปกดได้นะ อ่ะ เขารู้สึกคิดถึงคุณบ้างไหม King of Wands นะคะ ใบแรก ต่อมานะคะ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ King of Cups นะคะ แล้วก็ Prince of Cups นะคะ สุดท้ายนะคะ ได้ Ace of Cups ทำไมจะไม่คิดถึงคุณล่ะ คิดถึงคุณนะคะ แต่ตัวเขาเองน่ะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างงานยุ่งงานเยอะนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบสูง เขาอะเป็นที่ปรึกษานะคะ ของคนในองค์กรนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวเขานะ ตัวเขาเองนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่ายังไง เอ่อ ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักเป็นอันดับหนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาให้ความสำคัญก็คือ คนที่ตกทุกข์ได้ยากนั่นเอง ใครก็ตามนะคะ ที่มีฐานะต่ำกว่าเขาหรือว่ามีความตกทุกข์ได้ยากกำลังลำบากอยู่ เขามักจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือและนั่นแหละค่ะ ทำให้คุณโดนแย่งเวลาไปนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถามว่าเขารักคุณไหม King of Cups ขึ้นมายืนยันนะคะ ว่ารักและอยากจะดูแล แต่ตัวเขาอะเป็นคนจิตใจดีไง ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คุณก็เลยอาจจะสัมผัสถึงเรื่องความรักเนี่ยไม่ได้เต็มที่ คุณอาจจะคิดว่าเขาก็ทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าคะแม่ ไม่ใช่ค่ะ เขาจะเลือกทำกับหนึ่งคนด้อยโอกาสนะคะ ถ้าเกิดใครก็ตามที่ดูด้อยโอกาสอ่ะ เขาจะยกขึ้นมาเป็น priority เพราะว่าสงสารนั่นเองนะคะ เป็นคนขี้ใจอ่อน และรองลงมาก็คือคุณค่ะ ที่เขาอยากจะดูแล ช่วงนี้นะคะ เขาก็เห็นว่าคุณออกแนวแบบหัวร้อน หัวร้อนนิดนึงนะ เขาเข้าใจนะคะ ว่าเขาอาจจะให้เวลาคุณน้อยไปนะ แล้วในกรณีที่แบบแม่ขาหนู หนูเลิกคุยกันไปแล้ว แม่จะอ่านแบบไหนคะ เขาคิดถึงหนูไหม เขาคิดถึงคุณค่ะ แต่เขาก็แบบกลัวอารมณ์คุณเหมือนกันนะคะ นี่คือสาเหตุที่เขาอาจจะยังไม่ทักมาหาคุณ คิดถึงอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์นั่นแหละ อาจจะต้องรอสักประมาณเดือนนึงได้ไหมเธอ เออ เดือนนึงนับจากไหนคะแม่ นับจากวันที่แบบเลิกลากันหรือเปล่า เปล่านะคะ นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มีโอกาสสูงที่เขาจะทักมานะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ แล้วถ้าเกิดแม่ค่ะ หนูอยากจะเร่งรัดได้ไหม เร่งรัดคุณอาจจะต้องทำเป็นแบบ เออ ไม่สบายป่วยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนที่แบบตกทุกข์ได้ยาก ด้อยโอกาส หรือว่าแบบเออถ้าเกิดคุณป่วยอะยังไงเขาก็จะทักมานะ เพราะว่าเขาอะมีความเป็นห่วงคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ ใครชอบคำทำนายนี้นะคะ ก็สามารถติดตามช่องแม่วิชวิทนะคะ ที่เป็นช่องย่อยนะคะ ชื่อช่องมากาบูได้ หรือใครนะคะ อยากจะซื้อแบบขนตาวัสดุนะจ๊ะ อุ้ยตอนนี้น่าจะแบบมีคูปองคูปองที่แบบลดอยู่ด้วยเธอลองไปกดดูนะ
สถานการณ์ตอนนี้หากคุณกำลังเจอปัญหาคนรักหรือคนที่เราชอบรู้สึกดีด้วยนิ่งใส่ อยากรู้ใช่ไหมคะ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ แล้วสถานการณ์ความรักจะเป็นไปในทิศทางไหน หากคุณเจอปัญหานี้นะคะ เดี๋ยวแม่วิชวิทจะมาไขคำตอบให้ดูนะ คนที่เกิดวันดังต่อไปนี้นะคะ จะเป็นวันเกิดเราหรือเขามีสิทธิ์ตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนอื่นนะคะ แค่สถานการณ์ใช่ อาจจะเป็นดวงคุณก็ได้นะ แต่อาจจะตรงน้อยลงนะคะคนเกิดวันที่ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ พฤษภกันมังกร คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนนะคะ หนึ่ง เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะ คนที่เกิดอยู่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่ง สอง สิบสอง นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง นั่นเอง หากใช่ไปต่อได้เลยจ้ะ ส่วนใครที่จะดูคลิปต่อๆไปของแม่หมอนะคะ ของแม่วิชวิทนะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะจ๊ะ ก็จะเจอคลิปอื่นๆนะคะ ในหัวข้ออื่นนะ สำหรับคนที่อยากจะดูส่วนตัวก็กดปุ่มเดียวกันนะคะ ตอนนี้แม่เปิดรับสอนนะคะ สามารถที่จะขอดูราคาทั้ง private นะคะ ตัวต่อตัว แล้วก็ราคากลุ่มได้นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ว่าเขาคนนี้เนี่ยจะเอายังไง นิ่งขนาดเนี้ย จะเอายังไงต่อคะ ได้อ่า Seven of Wands นะคะ ได้ The World ค่ะ และใบสุดท้ายคืออะไร ได้ Six อ่า ได้อะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ อยากจะบอกว่าคนคนนี้เนี่ย มีความเอาแต่ใจ มีความดื้อค่อนข้างเยอะเนาะ จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากจะหายไปจากเราค่ะ เราคือโลกทั้งใบของเขา เราเป็นคนที่ตามใจเขามากที่สุดตั้งแต่เคยคบเคยคุยกับใครมา อยู่กับใครแล้วไม่มีใครทำให้เขามีความสุขได้มากเท่าเรา อ้าว แล้วทำไมเขานิ่งคะ นิ่งไปเพราะเขาคิดว่าเราสามารถยอมเขาได้มากกว่านี้อีก เราสามารถทำให้เขาพอใจได้มากกว่านี้ ตอนนี้กำลังแบบอยากจะเอาชนะเราเลยค่ะ เพราะช่วงนี้เขาเห็นว่าเราดูเปลี่ยนไปดูไม่ได้แบบงอเขาเท่าเดิม ถึงตัวเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราก็เท่าเดิมกับเขานะ แต่ในความคิดเขาอะไม่ใช่ไง คือตอนแรกเราอาจจะออกตัวแรงแบบยอมเขาได้ทุกอย่างจีบเขาอะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปค่ะ เขามีความรู้สึกน้อยใจนะ แล้วความสัมพันธ์หนูกับเขาอะจะเป็นยังไงต่อคะ อ่า Two of Wands นะคะ แล้วก็ Temperance นะคะ อันสุดท้าย อุ๊ย ได้ Queen Sword จ้า อยากจะบอกว่าสาวคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ นะ ที่มาดูคลิปแม่เนี่ย อยู่เฉยๆค่ะลูก คือเขาจะรู้สึกได้ถึงพลังอำนาจมืดของเราว่าเราไม่ยอมแล้วนะ คือถ้าเกิดคุณไม่มาง้อเราดีๆ ก็ตัดจบกันไปเลย ออกไปเลย รำคาญ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชายนะคะ ก็ต้องเข้าไปง้อเขาแล้วแหละนะ แต่ความรักความชอบอะถ้าถามว่ามีไหม มีให้แน่นอนค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นเขาจะไม่งอนขนาดนี้หรอก มีความรัก มีความชอบ มีอีโก้ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเข้ามาดูเนี่ย คุณผู้ชายคนนั้นที่หายไปจากเรา เขาจะมาง้อเราค่ะ แล้วก็เร็วสุดก็คืออีกสองอาทิตย์นะคะ เอ้ย เร็วสุดก็คือสองวัน ช้าสุดไม่เกินสองอาทิตย์ ยังไงเขากลับมา